ทำเด้
บอกเคย บอกโอ้ยไม่ได้หรอกมาถึง
บอกเคยสีเสีย
บอก ไม่ได้
เกณฑ์เอา
บอก สวัสดีค่ะ ช่องแม่นิลุย ชาแนล ค่ะ
นี
วันนี้เราจะไปไหน
่ วันนี้เรามาตามติดน้องแกมนะคะ ว่ามาถึงงานแล้วจะไปไหน วันนี้หนูมากับใครลูก
มากับพี่หนิงแล้วก็พี่เก๋จ้า
ครับ แล้ววันนี้หนูนั่งรถมากับใครวันนี้ทำไมมาถึงเร็วจัง
มากับแม่เยาจ้า
ไม่ยาวพ่อโอนะคะ เฮ้ยเพลงใครอ่ะ
เองแม่แพร
<laughs> วันนี้มางานเร็วนะคะ วันนี้ พาน้องมาที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ตลาด นิกแน็กเหรอ
ใช่ตลาดนิกแน็ก ล่าสุดนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ถือสากไฟเอื่อยไปหาหมองผูพี่น้อง พื้นที่วันนี้ครับแคบนิดนึงนะคะ ระวังนะลูก ระวังล้มนะ เข้าบ้านในเหตุได้วัน ครับ วันนี้มีอะไรมาโชว์ครับผม
มีเงิน
<laughs> กี่วันเนี่ย
วันนี้เพิ่งวันเดียว
ของเมื่อคืนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าวมื่อนี้เพิ่นสิมานับเงินเมื่อคืนนี่บ่ได้นับเลยบ่ได้นับให้เมื่อคืนนี่
พี่แกม
จ้ะ
พี่พร้อมปล้นละ
พร้อมปล้น
มา อะไรอ่ะ
เครื่องบินอีกแล้ว
มันคืออะไร
อ่านออกบ่มันเป็นของยังไง
แม่
<laughs>
ไม่เอา
เอาพี่จะมานับช่วยไหม
ไม่เชื่อ
เอาอะ หนาคือโจทย์มานั่นที
อ่ะ 1,000 ไปเลย
มิดใช่ไหม
มิดอะไร
มิสซิลี
กี่แสน
กี่แสนยังมีแต่แบ่งเช่า
ไม่ได้นะ
ยังไม่มีถุงเสีย
<laughs>
ไม่มีถุงเสีย
200,000 ล้านบาท
เนี่ยลูกแบงค์ร้อยอยู่ในนั้นอะ
แบงค์ร้อยอยู่ในนี้นะไอ้แกม
ทำไมตรงนี้สถานที่เป็นอย่างนี้
แล้วแต่บางที่บางส่วน
แล้วแต่เราจะเจอ
แล้วแต่เราจะ
บางที่มันก็โอเคบางที่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ซีแกมหัวน้อย <laughs>
โอ้
มีสีต้องเขียนครับว่ามีสีแกม
มีซีแกม
ไม่เอา มิสอะไรล่ะ มิส
มิสซิลี
ยูนิเวิร์ส
หูได้แบงค์พันด้วยเหรอลูก
ใช่
ว้าว
เองจบพัดลมมาให้หน่อย
โอ้ได้ค่าเรียนแล้วได้ค่าเทอมแล้ว
ได้แบงค์พันด้วย
1,100,000
เดี๋ยวเราจะสั่งพัดลมกันนะ เวลาน้องมาจะได้ไม่ร้อน เพราะเรามีสมาชิกเพิ่ม
น้องชาย
ค่ะ
อะไรอ่ะ
หอพลัก ถ้าเราโดดลงไปอ่ะ
หอพัก สวัสดีอะไม่ได้เจอกันอีก บ๊ายบายเลยอะแบบ goodbye อะ
แล้วเราก็วิว
พี่คิมนำแบ่ง20แล้วหน่อยคิม
มานี่เอาแบงค์มานี่
แบ่ง20 กับแบ่ง
แล้วก็
เอาแบงค์ร้อยไปที่แกมจะเอาแบงค์ร้อยนับแต่แบงค์ร้อย
50พี่คิม
นี่แบงค์ 50
อันนี้เมื่อคืนนี้เราแจกอาจารย์ดนตรีไปกี่คนนะ11คนปะ น้องซีแกรมนะคะ เมื่อคืนนี้แจก มาลัยอาจารย์ดนตรีนะคะ เพิ่นได้ติปหน้าเวทีเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยว่าอันน้องยังไม่เคยให้อาจารย์ดนตรีเลย อาจารย์ดนตรีเล่นดนตรีให้น้องนะคะ น้องก็ให้คนละ 100บาทนะครับ
พี่แกมพี่อยากฟังพี่แกมร้องเพลงของแม่จีนเพลงนั้น
ไหนจ๊ะ
เถียงหน้าน้อยนะ
ต้อยเจ็บแล้วบนเถียงนาน้อยนะเหรอ
ใช่
ไอ้นัดต้อย
ไอ้นัดต้อยอยู่เถียงนาน้อยและอาบายมานำ
ถ้าแกมจะร้องคือนะเพลงนี้นะ กัดคอย เอา
เราคงมีราวตากผ้านะถ้าเราไม่ได้นั่งอันนี้
ไอ้ปู่คงควงแน่อันนี้100ให้แกมจับ
ข้อหนึ่งผลงานเพลงค่ะ
ทอดทอดทอดออกมาเออทอดเข้ามา
ต๊อดคืออะไรอ่ะ
ไปถึงขยับไง
ตอดตอด
ภาษาอะไร
ภาษาเลย
ตอดตอด
พี่คิมเป็นคนบ้านไหนเนี่ย
คนบ้านผือ
ไม่ใช่
เอา
พี่คิมเป็นชาวต่างชาติ
บ้านนาง
บ้านผือ
<laughs> อยู่บ้านไหน
บ้านนางงาม
บ้านนางงาม อยู่บ้านไหนจะแล้วไหม
อยู่บ้านแฮด
มานับกันนะคะทิปเมื่อคืนนี้จะได้เท่าไหร่ เมื่อวานนี้จากมาลัยบ้านฮักแม่แม่ให้ 4,000 บาทนะครับ
หนึ่งสองสาม
กินยาแล้วมันอันนี้ไงว่าไง
ต้องกินยามาใช่ไหม
กินยาอะไรอะแกม
เตรียมกินยามา กินตั้งแต่ตอนนั้น
เดี๋ยวรอบหน้าจะมีเปย์ด้วยนะ เวลาหนูร้องเพลงเสร็จอ่ะก็ลงมานอนพักนะลูก
กับพี่ไหม ไม่นานหรอก
มีเปย์น้อยๆกับผ้าห่มน้อย
ต่อซอยกัน
หัวพังเสียห้าโรงเรียนกินห้านอน
นอนเอนแบบอันนี้เฉยๆ
อยากได้เตียง
โอ้ จะเอาใส่ใส่ม
เอามาหยังล่ะคุณแม่เอามาหยั
ที่มันพับ
า
งเนาะแต่หาเตียงนะ
ได้อ่ะ มันเอนได้
สั่งให้แล้ว จัดการให้แล้ว
กี่วันนะ
ปิดเทอมปิดเทอมเดือนไหนอะ
น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งมารอบหน้ามารอรอบหน้าน่าจะได้
ฮะปิดเทอมเดือนไหน
แม่นุ้ยจัดการให้หนูแหละ
แกมปิดเทอมเดือนไหน
เปนอนพัก
กี่รอบไปเลย
หลายกว่า3หาวแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว <laughs>
10หาวแล้ว
10หาวแล้วลูก
อะไรเปเหรอ
เริ่มแล้ว
ใช่ เปเอหลัง เปน้อยๆพับ
แต่มานั่งในโฮมเพียนมองนั้นมันแดดด้วยนี่
อุ้ยแกมทำไมได้เยอะจัง
ได้น้อย
น้อย
เพราะเมื่อวานคนมันน้อยไง
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรนะลูกได้เยอะได้น้อยก็แม่ๆเขาก็มาให้รวมๆกันเป็นเงินหลายบาทพี่น้องเพราะว่า
ได้ 200อยู่
มารอบนี้หนูมากี่วันนะลูก
มา3 วันจ้า
3 วัน เวอร์
หนึ่งสี่ห้าหก
กินยาอะไรอยากนอน
เอาตัวนี้
ไปงีบไหมเดี๋ยวหาที่ปูให้แล้วนอนงีบเล่น
บอตอนแรกนะ สีหน้าคิมสีปุ๊บ
มีผ้าห่มอยู่นะคะไปนอนเล่นอยู่เสือพี่เกดเนาะ
ชื่อคิมใช่ไหมแต่ว่าใช่
เอ้ยเดี๋ยวเขารอทำเวทีเสร็จ
ไอ้เกดใช่ไหม นั่นเอกบอก น่ะ เกดเกดจนเอาผู้ใดวะ ก็เลยว่าผู้ใดวะ
ไหนได้เท่าไหร่นับดูซิลูกแบงค์ร้อยได้เท่าไหร่
อ่ำ
ที่ว่าไงวะ
สอง
ลืมปิ่นอันนั้นมาเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะสิ
ปิ่นอัน
อันนี้
QR
เท่าไหร่
สี่แล้วเนี่ยสี่
code เออซีเต็มบางนี่ไหม
6 7 8 9 10 11 12 13 14
อันนั้นห้องน้ำ
ของงามห้าง
15 16 17 18 19 20อันนี้ 2,000
นั่งบ่ได้เลย
2,000
เป็น
แต่ว่าจะเอาชุดไป
3
3,000
ตากเป็นหมอพุ่นอยู่
เดี๋ยวรอพี่คิมนับเสร็จก่อน
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้1,100ครับ
เป็น4,000
4,000กับอีก3,000เป็น7,000สายสะพายเป็น 7,000
เอาอีก 20 บาทตัว
อีก20 บาท
เลยรอแบงค์20พี่คิมนับช่วยน้องนะครับน่ารักมาก พี่ๆในวงดูแล เก็บเงินซอยน้องแล้วก็เอาให้น้องเก็บใส่กระเป๋าเมื่อฝากยา
หนึ่ง เก้า10 1,000พอดีจ้า
เป็น 8,000
เป็น 8,000
เนอเอา
ว้า8,000 บาทขอบคุณแม่ๆด้วย
เย
ไปให้
ครับ
อาเข้ากระปุกออมสินหมดเลย
้
8,000 บาท
เก่งมาก
เอาไป
9,000กับเมื่อคืนที่ให้อาจารย์ดนตรี9,000
9,000
อืมใช่เพราะว่าหนูแจกคนละ100ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ 10
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
แล้วก็ 10 บาท
แล้วก็ 10
ทำแบบนี้
เท่าไหร่เนี่ยเท่านี้เท่าไหร่
บาท
ทำแบบนี้หน่อย
9,110 บาท
11 คน
9,110 บาท
15 บาทมีอีก5 บาท
เอาอันนี้เก็บไว้ดีๆ
อันนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวทิ้งขว้างกว่าจะหามาได้
อันนี้ 3,000 บวกเข้าไปแล้วครับเมื่อกี้ ขอบคุณแม่ๆด้วย
ขอบคุณแม่ๆนะคะที่ให้
สั่นครับสั่น
รางวัลนะรางวัลหน้าเวทีแล้วก
เอามันก็สั่งไงเถอะ
็
ขึ้นนั่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะมาลัย
อันมอไซค์เล่นซื่อๆก็
มาลัยออนไลน์บ้านฮัก
ออนไลน์นะครับ
กระตก
แต่มันไม่รู้สึกปวดมันบ่
ว้าวรักน้อยๆแต่รักนานๆเนาะ
ข่อยเป็นคนซ้ำง่ายไหม
เออ
นี่
มาสักหนึ่งท่อนอ่ะสักหนึ่งท่อนอ้าว
โอ้แต่ว่าบ่แต่ว่ามันสั่นเป็นตาย้านแหมมันเหมือนดนตรีเลยอ่ะ
พี่อยากพูดเกี้ยวแบบลำไทย
อืม
<laughs>
อันนั้นตั้งแต่ตอนไหนนะเป็นคนแบบเลือด
อยากพูดเกี้ยวแบบลำไทย
ตั้งแต่มือที่ว่าให้สีแกโดดขึ้นรถ
ลำสมัย น้องมักกี้ลำสมัยอีสานไทยบนกัน
นั่งเล่นซื่อ
เออ
คืนนี้เราเล่นอยู่ที่ไหนนะครับ
ฟังเป็น เราเล่นอยู่ตลาดนิกแน็ก
อันนี้
ครับแจ้งวัฒนธรรม
อ๋อ
ตรง
แจ้งวัฒนะเฉยๆแม่ๆมาให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
ซ้ำซ้ำปุ๊บแล้วมันก็ลอก
มันคือจังคนแบบคนทุบนี่ไหม
ครับ
มัน
ยังไม่ถึงนะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องซีแกรมจะพาพี่ๆเขาทำอะไรครับผม
อ่ะร้องเพลงพี่กล้วย มันจะมีท่อนเดียว ฟังนะ ให้พี่ฮอตทำก่อน
เอาเสียงขึ้นสิ
ทำดิ
บ่ มันก็ต้องคีย์ผู้ชาย บ่เคย
ไม่ใช่ต้องเสียงสูง
บ่เคย เสียงบ่มีเนาะ
อ่ะพี่คิม
บ่เคย
บอก
เอา
บอกโอ้ยไม่ได้หรอกว่าถึง
บอกเคยสีเสีย
บอก ถึง
เอามาแมทธิวอ้วนอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปพี่คิมมานี่อ่ะ
เอาพี่
พี่แมทธิว
มันบ่ได้
เอาลองเมืองเอา
เสียงปีนกู้ค่ะ
บอก
มันสูงโพด
เอาลองเมือง
นี่ไงอะไรอันแดง้
มันไม่ได
ไอวัน
อ่ะ
บ่เคย
เสียงสูงไหม
ไม่ได้
เกตเอา
บอกเคย
ในซีแกรมทำไหม
เอาใหม่นะ บอกเคยสีเสียใจครับป่านี่
จนเส้นข้อขึ้น
ใหม่ เอาใหม่นะ บอกเคยสีเสียใจคักป่านี่ ใครทำ